การกำหนดกรอบอัตราดอกเบี้ยเช่าซื้อรถยนต์รถจักรยานยนต์สามประเภทที่เราจะต้องรู้นะครับ ซึ่งคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าวันนี้เขามีการประกาศ เป็นประกาศคณะกรรมการว่าด้วยสัญญาเรื่องให้ธุรกิจให้เช่าซื้อรถยนต์และรถจักรยานยนต์เนี่ยเป็นธุรกิจที่ควบคุมสัญญาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเขากำหนดให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปนะครับสำหรับอัตราดอกเบี้ยเช่าซื้อเนี่ย เขากำหนดเอาไว้สามประเภทด้วยกัน หนึ่งเนี่ยถ้าเป็นรถยนต์ใหม่นะครับถ้าเป็นรถยนต์ใหม่จะต้องคิดอัตราดอกเบี้ย ในการเช่าซื้อเนี่ยไม่เกินร้อยละสิบต่อปี ถ้าเป็นรถยนต์ใช้แล้วต้องคิดอัตราดอกเบี้ยไม่เกินร้อยละสิบห้าต่อปีนะครับ ส่วนรถจักรยานยนต์ต้องกำหนดดอกเบี้ยเช่าซื้อไม่เกินร้อยละยี่สิบสามต่อปี นี่คือการกำหนดกรอบอัตราดอกเบี้ยเช่าซื้อนะครับทั้งรถจักรยานยนต์รถยนต์นะครับเขาจะกำหนดเอาไว้สามประเภทและก็มีผลบังคับใช้ตั้งแต่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป